ตัวนี้เขาเอิ้นว่าเห็ดอิหยังครับพี่น้องมันเริ่มออกในจอมปลวกหลายครับผม บ่แม่นเห็ดปลวกสายน้ำแม่นเนาะครับเนาะ เอาพี่น้องเห็ด เห็ดออกข้างล่างแล้วครับผม สุดยอด อู้ ใช่เห็ดปลวกไหมนี่ ไม่ใช่ แล้วนี่ล่ะ ไม่ใช่ โอ้ยเห็ดเบื่อ พี่น้อง บัวแมนครับ เดี๋ยวมา สามสี่ดอก ไว้ทำเชี่ย สีขาว ไปเบิ่งโคนนั่นครับพี่น้อง โคนหนึ่งอยู่หนึ่งครับอยู่ จอมปลวกกันไป อืมพุดขึ้นมาแล้วครับผม คือ นี่ ฮึบ รอยอย่างน้อยพี่น้อง มาจัดการปลวก ออกทุกมือครับ อู้ดันดินขึ้นมาแล้ว นี่ครับ โอ้น้ำหมกเล็บแมวสุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย เออเออเออ โคตรเจ็บเลย โอ้ย มีนาละพี่ กระสือมันถึงหยาน พอเราก็พาไปตามไปหาหลากระสือแล้วครับเนาะ ดันขึ้นครับอู้นี่ ปิดไว้ปิดไว้ เออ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  โอ้ ตาย ไหว ช่วงนี้เฮ็ดปวกไอ้ปวกปวกไอ้ปวกตาดครับผม ตาดไงออก ไปไปมาเบิ่งกันอีกรอบเนาะพี่น้องเนาะ เขามีเก็บตลอดนะครับ โอ้หมาผ่านขาผ่านแข้งนี่ มันอยากแล่นน้ำครับ ไป โอ้เจอสองดอกครับพี่น้องโอ้ย ช่วงนี้ก็หาในจอมปลวกใหญ่ๆแหละครับ สามดอกเลย แก่แล้ว แข็งมากๆเลยพี่น้องแข็ง แต่ข้างล่างมันจะเป็นจาว ปลวกตาดใหญ่ นี่ครับผมจาวปลวก ดินแข็งนะมันดันออกยากครับ ต้องเบิ่งว่ามีบ่ ขอบคุณครับเดี๋ยวอ้อม บัวมีพี่น้องมีสามดอกแค่นี้ โอ้เห็ดเป็นยังเราพี่น้อง กินได้บ่ครับนี่ บ่เคยกินเนาะก็บ่ต้องลองเนาะพี่น้องเนาะ แถวบ้านเขาบ่ค่อยกินกันครับผมเห็นเลย